เอแคลร์จะบอกกับน้องๆทุกคนเสมอที่ติดตามเพจจือปากว่าไม่ต้องเรียนให้เก่งแต่เรียนให้ดีก็พอคำว่าเรียนให้ดีหมายถึงว่าอย่างน้อยให้มึงรู้อะว่าสิ่งที่กำลังเรียนอยู่มันคืออะไรอะแล้วสุดท้ายมันจะมีความสุขในการเรียนมหาลัย สวัสดีค่ะเอแคลร์ค่ะจากเพจจือปากค่ะเป็นศิษย์เก่านักศึกษานะคะมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ เพื่อนก็แนะนำว่าเอองั้นพรุ่งนี้ฉันจะไปสมัครม.รังสิตพอดีเลยไปด้วยกันไหมอย่างเงี้ยค่ะเอแคลร์ก็เออก็ไปไปได้เพราะว่าเราก็รู้จักชื่อเสียงมานานคือเราติดตามพี่ชมพู่อารยาเราก็เลยพี่ชมพู่เป็นเด็กศิลปศาสตร์แล้วก็ม.รังสิตเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออเราเราอยากไปถึงแม้ว่าเราก็รู้แหละว่าระยะทางจากบ้านที่อยู่คลองเตยเนี่ยไปไปรังสิตเนี่ยมันค่อนข้างไกลมากก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเราอยากไปเรียนเพราะว่าเราอยากตามพี่ชมพู่ไปก็เลยตัดสินใจไปสมัครเลยจำได้ว่าบรรยากาศคือตื่นเต้นมากเราเห็นคุณภาพตึกคุณภาพสถานที่บรรยากาศต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่าที่นี่แหละเหมาะกับการที่เราจะต้องมาฝากชีวิตสี่ปีในการศึกษาเล่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เอาคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเลยแล้วก็มีวิชาโทเป็นฝรั่งเศสด้วยในตอนนั้นคือต้องบอกว่าพื้นฐานเอแคลร์เนี่ยด้านภาษาอังกฤษเนี่ยคือไม่ได้เยอะมากแต่ว่าความโชคดีเลยคือเราเคยเรียนกับครูฝรั่งตั้งแต่เด็กจะจะคุ้นชินกับการใช้ภาษาฟังที่ถูกพูดที่ถูกมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ชอบที่สุดคือช่วงปีสามแหละมันจะเป็นช่วงวิชาที่สนุกแหละหนึ่งในนั้นคือวิชา Presentation ตอนนั้นจะได้ว่ามันร้อนวิชามากก็เลยเริ่มทำเพจตอนปีสามเทอมสอง เริ่มทำเพจครับเพราะว่าเราร้อนวิชาไงเราอยากรู้ว่าอุ๊ยถ้าเรานำวิชาที่อาจารย์สอนมาเนี่ยแล้วเราแบบนำมาสื่อสารผ่านกล้องเนี่ยคนจะชอบดูในแบบฉบับของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันก็ประสบความตั้งแต่คลิปแรกเลยที่เออโด่งดังมีชื่อเสียงล้านวิวภายในคืนเดียวในยุคนั้นซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยุคล้านวิวใน Facebook เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะยากมากเนาะเราก็เริ่มทำทำปุ๊บมันประสบความสำเร็จเลยแล้วก็ก็ดีที่เริ่มทำตอนปีสามเทอมสองค่ะหลังจากนั้นมาคุณครูอาจารย์ในคณะคือให้การ support ดีมากถ้าถามว่าจบมาเนี่ยไอ้แคลร์เอาองค์ความรู้อะไรจากรั้วมหาลัยมาใช้บ้างนะคะบอกได้เลยว่าเต็มเหนียวมากๆแล้วเหนือสิ่งอื่นใดรู้สึกว่าเหตุผลที่ลูกค้าจ้างงานไอ้แคลร์ในเมื่อแบบเจ็ดปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยในการเป็นอาชีพที่เรียกว่า beauty blogger เนี่ยเพราะว่าเรามีทักษะการอ่านออกเสียงที่มันดีนึกออกว่าอย่าง niacinamide ออกซิเจนเนี่ยแล้วก็สามารถพูดได้โดยที่ไม่เออไม่ไม่เขินอะ วิตามินซีหรือว่าลูกค้าให้พูดว่าวิตามินซีอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่เขินไม่แยงเพราะว่าเราก็เรียนมาแล้วก็มีองค์ความรู้ในการที่จะสามารถนำเสนอสินค้านั้นๆน่ะให้ดูแพงให้ดูมีระดับขึ้นได้ค่ะจริงๆต้องขอบคุณตัวเองที่แบบโอ้โหวันนั้นเลือกไม่ผิดจริงๆที่ได้เรียนคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย คอนเทนต์ตอนยุคเริ่มแรกของเพจจือปากเนี่ยเป็นยุคที่หยาบคายมากๆเนาะซึ่งถึงแม้ว่าชีวิตจริงก็ในยุคนั้นนะแทบจะเป็นคนไม่พูดคำหยาบเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเผอิญดังมาจากคอนเทนต์ที่มันหยาบคายเช่นคอนเทนต์แต่งหน้ายังไงสมัยก่อนครั้งหนึ่งเคยนั่งรถอาจารย์อาอาจารย์ก็บอกเออแบบภูมิใจนะที่คอนเทนต์หนูดังมากแต่ว่าอาจารย์ว่าน่าจะมีเด็กดูนะคอนเทนต์เนี้ยหนูหนูมีแนวทางการการรับยังไงนี่บอกกับอาจารย์ว่าทุกครั้งจะมีวลีสอนสอนใจอะ ในทุก อี พี เสมอ อาจจะเป็นวิธีวิธีการพูดที่ติดเล่นบ้างหรืออะไรก็ตามนะแต่สุดท้ายเนี่ยเราพยายามจะให้ข้อคิดหรือให้สติเตือนใจบางอย่างในทุกๆคลิปเสมอในยุคนั้นสุดท้ายแล้วทุกคนจะต้องได้ข้อคิดในคลิปนั้นเสมอจนพัฒนามาเรื่อยๆจากคลิปแต่งหน้าเฉยๆหยาบคายในสมัยก่อนมันก็กลายเป็นคลิป vlog เที่ยวโรงเรียนมัธยมวัฒนทองเป็นคลิป vlog เที่ยวสถานที่ที่มันเนิร์ดๆหน่อยเที่ยวพิพิธภัณฑ์หรืออะไรก็ตามเที่ยวงานวิทยาศาสตร์หรือก็ตามทีนี้เนี่ยคนที่ติดตามเพจจือปากมันก็จะเป็นเด็ก gen ที่โตมาด้วยกันกับเพจจือปาก ตั้งแต่วัยมหาลัยวัยทำงานวัยซื้อบ้านทุกวันนี้เป็นวัยผู้ประกอบการอะไรอย่างเงี้ยเอแคร์ก็เสิร์ฟคอนเทนต์ที่มันโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรียกได้ว่าเรียงตาม step ชีวิตของมนุษย์จริงๆเลยอะไรเงี้ยคือ relate กันมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้คนที่ติดตามเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันมันได้อะไรจากเพจจือปากเยอะมากไม่ว่านอกจากความบันเทิงความฮาเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเสมอเลยรวมถึงเด็กๆเองถ้าเด็กเองเขาไปย้อนดูคลิปเก่าๆแล้วเขาไล่ดูมันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเติบโตมากับเพจจือปากแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาชีวิตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยคิดถึงมาก
นี่นะคะ นินทานแต่หมายันผอ
ที่นี่ที่ไหน
คนจะถามใครเยอะมากว่าทุกวันนี้คิดว่าเอแคร์ประสบความสำเร็จหรือยังเนาะเราก็ไม่เคยรู้ว่าอะไรที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ เราแค่มีความรู้สึกตั้งแต่เด็กเพราะว่าเอแคร์เป็นคนทำงานแต่เด็กไงเราแค่รู้สึกว่าทุกการทำงานย่อมต้องมีผลงานเสมอทุกวันนี้เอแคร์ก็รู้สึกว่าเอแคร์เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานทำคลิปมาก็ต้องมีคนดู มีคนดูก็ต้องมีงานต่อมีงานต่อต้องได้รับรางวัลรับรางวัลเสร็จก็ต้องมีงานอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นวัฏจักรของการทำงานมากกว่าเราก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ที่เรามีบ้านมีรถเอ่อเปิดบริษัทมีทีมงานมีทีมสตูดิโอมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จหรือยังเพราะว่ามันคือหนึ่งในกระบวนการของการทำงานของเอแคลร์ แต่ถ้าถามว่ามันเกินฝันที่ฝันตอนเด็กไหมก็ยอมรับตรงๆว่าไม่ได้เกินฝันนะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่มองฝันตัวเองมองภาพตัวเองชัดแบบนี้มาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วเราแค่เดินตามทางความฝันของตัวเองให้มันชัดเจนเราฝึกตัวเองให้พร้อมแล้วก็วิ่งชนไปเลย